แล้วก็มากับหลวงพ่อเพิ่มก็ถ้าจะมาถวายสังฆทานมาถวายพระใจดีวันก็ มาด้วยความเคารพทำบุญเนี่ยทำทำด้วยความเคารพนะคุณโยม ทำกับท่านเนี่ยต้องทำด้วยความเคารพ ท่านด้วยความเคารพเพราะท่านเป็นคนจิตใจดีท่านเป็นคนตลกหน่อย ท่านจะเป็นคนหัวเราะร่าเริงสนุกสนานและเวลาทำบุญเนี่ยอาตมาขอแนะนำ การทำบุญมันมีอยู่สามอย่างเลยนะคุณโยม หนึ่ง ก่อนทำ ทำด้วยความเคารพ แล้วก็สองขณะทำก็ทำด้วยความเลื่อมใสศรัทธา อ่าสาม ทำแล้วไม่นึกเสียดายภายในภายหลัง ห้ามนึกเสียดายในภายหลังถ้าคุณโยมทำครบสามประการเนี่ยนะถ้าคุณโยมทำครบสามข้อเนี่ย โยมโยมรับรองเลย ชีวิตโยมดีขึ้นแล้วก็ไม่ใช่ดิ โยมอ่ะ ได้บุญเยอะเลยได้อานิสงส์มากด้วยครูบาอาจารย์ผมสอนมาไม่ใช่ดิผมศึกษามาอยู่เนี่ยโยมจะได้อานิสงส์มากแต่ถ้าโยมทำบุญด้วยความไม่เคารพหรือขณะขณะทำทำด้วยความหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ขณะทำนึกเสียรายในภายหลังโอ้ยไอ้พวกนี้ ยังไงก็ มันแย่แย่ยังไงมันก็ ไม่ได้บุญไม่ได้อานิสงส์เพราะทำด้วยมันต้องทำด้วยความศรัทธาทำอะไรมันต้องทำให้ถูกถูกกับบุคคลถูกกับ สถานที่ด้วยถูกกับ สถานที่ มันก็จริงอยู่นะแต่อาตมาพิจารณาดูมันทำอ่ะมันต้องทำมันด้วยใจด้วยความเคารพนะ ใจด้วยความเคารพด้วยใจด้วยความศรัทธา